สู่วิถีอสุรา ตอนที่ 15 พี่ชาย พี่ชาย ท่านได้ยินหรือไม่ น้ำเสียงนุ่มนวลที่คุ้นหูดังขึ้นในความฝัน ก้องกังวานในหัวซูหมิงอีกครั้ง คงอยู่นานไม่จางหาย ร่างสลบไสลของเขาสั่นไหวเล็กน้อย ราวกับกำลังดิ้นรนอะไรบางอย่าง พี่ชาย ข้ากำลังรอท่านอยู่ ตอนที่เสียงเรียกชัดเจนที่สุด ซูหมิงพลันได้สติขึ้นมา ดวงตาเหม่อลอย มองผนังเบื้องหน้าอยู่นาน เสียงร้องตื่นเต้นดังขึงขัง หันกลับไปมองก็พบว่าเสี่ยวหงที่อยู่ด้านข้างกระโดดเข้าใส่ด้วยความดีใจ เสี่ยวหงได้สตินานแล้ว ที่มันสลบไปก่อนหน้านี้ ความจริงไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากมาย หลังจากได้สติก็เป็นห่วงซูหมิงอย่างมาก จึงคอยเฝ้าอยู่ข้างกายด้วยความร้อนรน ซูหมิงมองเจ้าลิงน้อยและเผยรอยยิ้มบาง เพียงแต่ในรอยยิ้มกลับซ่อนความสับสน ความฝันนั้นเกิดขึ้นเป็นครั้งที่สองแล้ว ซูหมิงถอนหายใจยาว โคร่งศีรษะ บังคับให้ตนเลิกนึกถึงเรื่องความฝันประหลาด ก่อนก้มหน้าลงมองเศษหินสีดำธรรมดาที่แขวนอยู่ตรงคอ เขาคลำเศษหินแผ่นนั้น ดวงตาทั้งสองข้างค่อยๆเป็นประกาย เขาได้สัมผัสด้วยตนเองแล้วว่า เศษหินสีดำแผ่นนี้เปลี่ยนชีวิตเขา จากการหลอมโอสถชำระล้าง ทำให้ระดับความเร็วในการฝึกฝนเพิ่มขึ้นไม่น้อย อีกทั้งยังหลอมโอสถสีแดงสำเร็จได้ด้วยความบังเอิญ จึงทำให้ซูหมิงเป็นฝ่ายลุกเอาชนะการปะมือชี้เป็นตายก่อนหน้านี้ไปได้ จะต้องหลอมโอสถต่อไป สถานที่พิลึกนั้น ข้าเห็นเพียงประตูหนึ่งบาน แต่ว่าบนประตูกลับมีสิบห้าหลุม ก่อนหน้านี้โอสถไม่พอใช้ข้าจึงลังเล แต่ตอนนี้ข้าอยากรู้แล้วว่า เมื่อส่งโอสถชำระล้างครบสิบห้าเม็ด จะเกิดอะไรขึ้นกับประตูบานนั้น ซูหมิงพึมพำกับตนเอง อีกทั้งยังต้องหลอมโอสถโลหิตต่อสักหน่อย โอสถนี้เป็นอาวุธสังหารของข้า นอกจากนี้ข้าต้องกลับเผ่าสักครั้ง ไม่ได้กลับมานานแล้ว หลายปีมานี้ ขั้นพลังของท่านปู่ยังคงไม่ก้าวหน้า บางทีโอสถชำระล้างอาจช่วยท่านได้ ซูหมิงยืนขึ้นพลางครุ่นคิด หลังยืดเส้นยืดสายเล็กน้อย ความเมื่อยล้าได้หายไปเกือบหมดแล้ว เขาตั้งสมาธิแล้วเริ่มหมกมุ่นอยู่กับการหลอมสมุนไพรอีกครั้ง ในขณะเดียวกันก็ฝึกฝนเส้นเลือดในกายอยู่ตลอดเวลา เพียงแค่มีบางจุดที่ในยามโคจรโลหิตจะรู้สึกไม่ราบรื่น ไม่คล่องตัวเหมือนก่อนหน้านี้ ซูหมิงเดาว่าคงเป็นเพราะตอนทะลวงพลังระดับหนึ่ง ร่างกายได้รับความบอบช้ำภายใน เกรงว่าคงไม่ฟื้นตัวในเร็ววันแน่ หนึ่งเดือนผ่านไป ระหว่างนั้นซูหมิงออกไปข้างนอกหลายครั้ง แล้วยังให้เจ้าลิงน้อยช่วยเก็บสมุนไพรมาให้ โดยเฉพาะสมุนไพรสำหรับการหลอมโอสถโลหิต ซูหมิงไปเก็บมันกลับมาสองต้น เดิมทีเขาอยากได้มากกว่านี้ ทว่ากลับสัมผัสได้ถึงอันตรายจึงเกิดความลังเล และไม่โลภมากอีก ด้วยสมุนไพรมหาศาลเหล่านี้ ภายในหนึ่งเดือน ซูหมิงขมักเขม้นฝึกรวมโลหิตอย่างหนักจนลืมกินลืมนอน ยิ่งไม่ต้องกล่าวถึงการหลอมสมุนไพร มีเสียงกรัดกรุ่มดังก้องภายในถ้ำภูเขาไฟอยู่บ่อยครั้ง หนึ่งเดือนต่อมายามรุ่งอรุณ ซูหมิงกำชับเจ้าลิงน้อยหลายอย่าง ก่อนลงเขาไปเพียงลำพัง แล้วหายเข้าไปในป่าทึบ ซูหมิงที่บรรลุถึงลำดับสองในยามนี้พุ่งทะยานวูบวาบบนพื้นหิมะอย่างรวดเร็ว ยังไม่ทันถึงเที่ยงวัน เขาก็ข้ามป่าเขา แล้วมาปรากฏตัวอยู่นอกเผ่าเขาทมิฬเป็นที่เรียบร้อย เขามองเผ่าจากที่ไกลๆ ใบหน้าเผยรอยยิ้ม ไม่ได้กลับมานานแล้ว ซูหมิงสาวเท้ายาวไปทางเผ่า ยามนี้เผ่ายังคงเป็นปกติ เด็กหลายคนวิ่งเล่นกันอยู่ และยังมีคนในเผ่าบางส่วนกำลังปะมือ คลับคล้ายว่าประลองฝีมือกัน การกลับมาของซูหมิงเป็นที่สนใจของคนในเผ่าบางส่วน ถึงอย่างไรเขาก็หายจากเผ่าไปนาน จึงยิ้มให้และกล่าวทักทาย ซูหมิง เจ้ากลับมาแล้ว หายไปไหนมาตั้งนาน ซูหมิงลูบศีรษะเด็กน้อยคนหนึ่ง ขณะกำลังจะเดินไปหาท่านปู่ พลันมีเสียงสดใสดังขึ้นจากด้านหลัง พอหันกลับไปมอง ก็พบกับชายร่างกำยำดูแข็งแกร่งยิ่งนัก ทว่าใบหน้ากลับค่อนข้างเยาว์วัย ดูอายุยังไม่มาก เขาคือเหลยเฉินนั่นเอง หืม ซูหมิง มองเหลยเฉินแวบหนึ่ง เขาสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าโลหิตในกายของเหลยเฉินมหาศาลยิ่งนัก แข็งแกร่งกว่านักรบหมานจากเผ่าภูผาดำที่เขาเคยสังหารด้วยโอสถหลายเท่า ใกล้ทะลวงลำดับสี่ขั้นรวมโลหิตแล้วหรือ ซูหมิงกล่าวด้วยความตกตะลึง เหลยเฉินฉีกยิ้ม เดินมาข้างซูหมิง กระซิบกล่าว รู้สึกจะทะลวงในเร็ววันนี้ ฮ่าฮ่า ท่านปู่ว่าโลหิตหมาในกายข้าบริสุทธิ์นัก หากมีเวลาเพียงพอ อาจทะลวงสู่ขั้นพลังระดับเดียวกับท่านปู่ได้ ขณะกล่าว แววตาเขาเผยความตื่นเต้น ทว่าไม่นานก็เปลี่ยนเป็นตะลึง เพ่งมองซูผิงอยู่นาน ดวงตาพลันเบิกกว้างราวกับไม่เชื่อในสิ่งที่ตนเห็น เขาเตรียมจะอ้าปากพูด เย็นนี้ไปหาเจ้าค่อยคุยกัน ตอนนี้ข้าต้องไปหาท่านปู่ก่อน ซูหมิงทราบดีว่าเหลยเฉินจะกล่าวอะไร จึงยิ้มให้ก่อนหมุนตัวเดินไปทางเรือนของท่านปู่ เหลยเฉินมองตามซูหมิง แววตาค้างตะลึงอยู่นาน เกาศีรษะพึมพำกับตนเอง ไม่ว่าจะคิดอย่างไรก็ไม่เข้าใจ แต่จำได้ว่าต้องไปพบกับซูหมิงค่ำนี้ ใกล้ถึงเรือนท่านปู่ ซูหมิงเปลี่ยนเป็นย่องฝีเท้า สีหน้ากังวลเล็กน้อย ท่านปู่ที่เลี้ยงดูตนมาแต่เล็ก อีกทั้งยังสอนให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ไม่ขาด เขาให้ความเคารพเป็นอย่างมาก สำหรับเขาแล้ว ท่านปู่เป็นทั้งบิดา ความรู้สึกที่ไม่อาจบรรยายเป็นคำพูดได้ เขาไม่อยากโกหกท่านปู่ เพียงแต่บางเรื่องเขาไม่อาจบอกได้ทั้งหมด อย่างเช่น เรื่องเศษหินบนคอของเขา ซูหมิงโตแล้ว เขาสามารถตัดสินใจด้วยตนเองได้ ของสิ่งนี้หากผู้อื่นรับรู้ เป็นไปได้มากว่าต้องนำพาภัยพิบัติมาสู่ทั้งชนเผ่า ไม่ใช่เขาเพียงคนเดียว เขาไม่อาจพูดได้ ซูหมิงสูดลมหายใจเข้าลึก ยืนอยู่นอกเรือนท่านปู่ไม่ได้เข้าไปในทันที เขาพอได้ยินเสียงพูดคุยดังมาจากข้างใน คลับคล้ายว่ามีหลายคนกำลังสนทนากัน หลังจากรออย่างอดทนอยู่พักหนึ่ง ประตูเรือนท่านปู่ถูกเปิดออก มีชายร่างกำยำสามคนเดินออกมาจากด้านใน รูปร่างสูงใหญ่ดุจดั่งเนินเขา ซูหมิงสัมผัสได้อย่างชัดเจนถึงแรงกดดันมหาศาล ถึงกระทั่งการปรากฏตัวทั้งสามคนไปกระตุ้นโลหิตของซูหมิง ทำให้เขารู้สึกราวกับหมุนวนอยู่ท่ามกลางพายุโหมกระหน่ำ ซูหมิงสูดลมหายใจ ถอยห่างไปหลายก้าว ผู้เดินนำหน้าสุดคือเจ้าเผ่าเขาทมิฬ ก่อนหน้าที่ซูหมิงเห็นเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมาก ทราบเพียงว่าเขาเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดในเผ่ารองจากท่านปู่ ทว่ายามนี้ซูหมิงอยู่ในลำดับสองขั้นรวมโลหิต ตอนที่เห็นเขาอีกครั้ง กลับสัมผัสได้เด่นชัดยิ่งกว่าปกติหลายเท่า ยามเขามองไป โลหิตในกายเจ้าเผ่าผู้นี้ราวกับสะท้านฟ้าสะเทือนดิน โดยเฉพาะลวดลายเลือนรางบนใบหน้า ให้ความรู้สึกน่าสะพรึงยิ่งนัก ส่วนชายอีกสองคนด้านข้าง ซูหมิงก็รู้จักเช่นเดียวกัน ชายร่างกำยำด้านซ้ายอายุราวสี่สิบปี บนใบหน้ามีลวดลายแมงป่องขยับวูบไหวเลือนราง โลหิตในกายมหาศาล พลังเป็นรองจากเจ้าเผ่าเขาทมิฬ อีกทั้งชายคนนี้ยังมีแขนที่ยาว ด้านหลังแบกคันศรใหญ่ ไม่ทราบว่าเหตุใดตอนซูหมิงเห็นคันศรดังกล่าว ถึงรู้สึกราวกับได้ยินเสียงร้องโหยหวนดังขึ้น ข้างหูไม่หยุดหย่อน ทำให้เขาอดตื่นกลัวมิได้ ชายคนนี้คือผู้นำกองรักษาการเผ่าเขาทมิฬ มันไม่ใช่เพียงชื่อ แต่เป็นคำเรียกขานที่สืบทอดกันมา ทุกชนเผ่าจะมีผู้นำกองรักษาการได้เพียงหนึ่งเดียว คนที่ใช้คันศรได้เก่งกาจที่สุดในเผ่าเท่านั้น ถึงมีสิทธิ์ได้รับการเรียกขานนี้ คนสุดท้ายอยู่ขวามือเจ้าเผ่าเผ่าทมิฬ เป็นชายร่างกำยำอายุราวสามสิบปี สีหน้าเรียบเฉย ดูเป็นคนรักสันโดษ ชอบหรี่ตาทั้งสองข้างอยู่บ่อยครั้ง จึงเห็นเพียงแสงในแววตาเล็กน้อย ยากจะเห็นดวงตาทั้งดวง เขาเป็นผู้นำกลุ่มล่าสัตว์เผ่าเขาทมิฬ รับผิดชอบเรื่องทุกอย่างเกี่ยวกับการล่าสัตว์นอกชนเผ่า นามคือซานเหิน ทั้งสามคนนี้นอกจากท่านปู่แล้วจะว่าเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดในเผ่าก็คงไม่ผิด ซูหมิงสูดลมหายใจเข้าลึก รีบโค้งคำนับด้านข้าง ยามนี้เจ้าเผ่าเขาทมิฬขมวดคิ้ว เห็นได้ชัดว่าการสนทนากับท่านปู่ก่อนหน้านี้ไม่ราบรื่นนัก เขาไม่ได้มองซูหมิง แต่เดินเลียบออกไปด้านข้าง ผู้นำกองรักษาการที่ถือคันศรด้านข้าง มองซูหมิงก่อนยิ้มให้ พยักหน้าและเดินตามเจ้าเผ่าไป ส่วนสารเหินผู้นำกลุ่มล่าสัตว์ เหมือนว่าเขาจะไม่เห็นซูหมิงในสายตา เดินผ่านไปทันที กระทั่งคนทั้งสามเดินห่างไปไกล แววตาซูหมิงจึงเป็นประกาย แฝงด้วยความสงสัย ที่เขาสงสัยคือพลังโลหิตในกายของตน แม้แต่เหลยเฉินยังสัมผัสได้ แล้วเหตุใดผู้แข็งแกร่งทั้งสามถึงตรวจไม่พบ ข้าช่วยเจ้าปกปิดพลังเอง ยังไม่เข้ามาอีก จะยืนข้างนอกทำไม ขณะซูหมิงกำลังสงสัย น้ำเสียงจริงจังของท่านปู่ดังมาจากในเรือน ซูหมิงก้มหน้าลงพร้อมกับเดินเข้าไปข้างใน เจ้ายังรู้จักกลับมาที่นี่ ท่านปู่สวมเสื้อผ้าเนื้อหยาบ บนศีรษะยังคงถักเปียหลายเส้น ใบหน้าเหี่ยวย่น ทว่าดวงตากลับเป็นประกาย ขนาดกล่าวแม้น้ำเสียงจริงจัง ทว่าในตาแฝงด้วยความปิติ ไม่อาจปกปิดได้ ซูหมิงขานรับหลายครั้ง ก้มหน้าลงไม่กล่าวอะไรมาก ปีกกล้าขาแข็ง ไม่กลับบ้านหลายเดือน คงจะลืมคนแก่อย่างข้าไปแล้ว ฮึ เงยหน้าขึ้นมาให้ข้าดูหน่อย น้ำเสียงท่านปู่แฝงความไม่พอใจ ซูหมิงทำหน้าเหยเกย เงยหน้าขึ้นมองท่านปู่ ท่านปู่ ยังไม่ทันกล่าวจบ เห็นแววตาท่านปู่ที่นั่งขัดสมาธิอยู่เบื้องหน้า เพ่งสายตามอง ยกมือขวาขึ้นไปจับทางซูหมิง ร่างของเขาขยับไปเบื้องหน้าโดยธรรมชาติ ก่อนถูกมือขวาของท่านปู่กดตรงหน้าอก พลังอ่อนโยนไหลเข้าสู่ร่างซูหมิง เมื่อหลอมรวมเข้ากับโลหิตแล้วจึงเริ่มโคจร พริบตาเดียว บาดแผลภายในหลายจุดที่ไม่ปรากฏก่อนหน้านี้ก็ถูกรักษาจนเป็นปกติ และยังช่วยจัดการภัยแฝงที่ปรากฏขึ้นตอนทะลวงสู่ลำดับสอง โดยที่พลังยังไม่เสถียรด้วยเพราะต้องออกไปสังหารคน ตอนท่านปู่ชักมือกลับ ซูหมิงสั่นไหวไปทั้งตัว เขาพลันหยิบมีดตัดสมุนไพรออกมากรีดแขนตัวเอง ปรากฏโลหิตสีดำทะลักจากบาดแผล ส่งกลิ่นคาวคละคลุ้ง ขั้นพลังยังไม่เสถียรก็ออกไปเข่นฆ่าแล้ว เจ้าเก่งขึ้นจริงๆ ท่านปู่มองการกระทำของซูหมิง นัยน์ตาฉายแววชื่นชมยิ่งขึ้น ทว่าปากยังแข็ง กล่าวจบจึงหยิบขวดเล็กสีเขียวเข้มส่งให้ซูหมิง โลหิตสีดำไหลมาจากบาดแผลทั้งหมด ซูหมิงพลันตื่นตัว รีบรับขวดเล็กและเปิดฝาออก ใช้นิ้วจิ้มมาเล็กน้อย ก่อนทามันลงบนบาดแผล